ไป
อ้าวดู
ไปใส่ปะคือว่าไป <laughs> ค่ะ อืม สวัสดีจ้า วันนี้พอกับตั้มมี่btchannel คือเก่าค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้จ้าตั้มกับบิ๊กขามาคือเก่าค่ะพี่น้องบรรยากาศค่ำๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้พากันได้เนื้อลายบักงามเลยจ้าพี่น้อง
อืม
มาสายเนื้อสายจุเด้อค่ะพี่น้องมาค่ะลายเนื้อค่ะ อู้ค่ะ เอามาก่อนสองก่อนค่ะคนละก่อนค่ะมื้อนี้ กับผักหลากหลายเบิ่งค่ะพี่น้องตำร้อนซ่อนนั่นมะระขี้นกแม่จ้าเบิ่ง อยู่สวนไหมคะอุ้ยสุดยอดเลยค่ะ กับแจ่วข้นๆเหนียวๆค่ะพี่น้องใส่ข้าวคั่วหลายๆตุยๆเลยจ้าพี่น้องบุ้ยค่ะ ไอ
มา
มาค่ะ ก่อนจะไปกินนะจ้าตามฝากกดไลค์เพจตั้มมี่btchannel ให้ตามด้วยนะจ้าเด้อขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะจ้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเนื้อบ่กินดิบบ่กินซอยจุนำแม่จ้าเด้อโอเคค่ะ จัดไปจ้าที่รัก เดี๋ยว
ได้เลย
บู๊พี่น้อง <laughs> บรรยากาศแบบ ใต้ต้นบักม่วงค่ะ
หลังบ้าน
บักม่วงอยู่หลังบ้านนะคะพี่น้อง มันนั่นกะสิ ดอกมันสิย่อยที่ตายอยู่ค่ะ วันนี้
อืม
ซอยเองจ้ะพี่น้องซอยเองค่ะ เอาตอนจักสี่คูณสี่
นี่ทำไมตัวไม่เอาเอาอันหันอันนี้เนี่ยมันถึงง่ายเนี่ย
เอาซอยมาไว้พี่น้องค่ะยันมันบ่ทันแสงแดดแสงตะเวนป้าติโถ ผู้ขายเป็นคนมักเป็นเป็นเป็นผู้มักตอนใหญ่นะพี่น้อง เอาซอยไปเลยค่ะ อัน อันนี้มันเป็นเขียงในตำนานนะจ๊ะพี่น้องเด้อ
ล้างดีอยู่เด้อมันเป็นลายไม้อยู่
ล้างดีอยู่เด้อจ้ะพี่น้องแล้วเป็นเป็นลายใหม่ค่ะ ลายไม้ขามอย่างดีอย่างดีเลยพี่น้อง มีดกับเขาคัก เบิ่งค่ะไป อืม
มา
อ่ะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวด้วย โอ้ยก่อนจะไปกินตั้มขออนุญาตด้วยค่ะพี่น้องขออนุญาต
อืม
อ้ายหอนท้องว่าๆไป อ่ะ มันเข้ากันค่ะค่ะพี่น้อง เป็นไง ข้าวเหนียวห่อนๆค่ะ มื้อนี้มาสั่งเว้าหลายแท้ติคือน่านกินแท้ติ
อืม
มา
เหนียวแล้ว
เบิ่งค่ะคำใหญ่ๆเบิ่งอืมดูค่ะ
อืมแมงวัน
อืม
เฮ้
ของอ่า
ย
อ่ะไป
อ้าวดู
ไปใส่ปะคือว่าไป <laughs> ค่ะ อืม อื
อืม
ม อืม กรุบกรุบค่ะ อะไรปะ
ตบน้ำตบน้ำ
อืม อืม
อืม
อืม อร่อย
มันละลูกน้อยมัน
อืม
อืม
อืม บรรยากาศหลังบ้าน หืม
อืม
<coughs>
ชอบจังอร่อย
อืม เอาข้าวมาให้หน่อย
อืม
มึงค่ะพี่น้อง อ๋อเอาไม่ชอบข้าวแกม มาลงเลย อืมทำเนี้ย <laughs> โปะเข้าไปค่ะ อืม อืม
หิวข้าวเนี่ย
อืม
ข้าวติดมือเว้ย <laughs> ดู อืม อืม
อืม
มะระลูกน้อย
อร่อยค่ะ อืม ตอนแบบตีหุ้นตี หนาว่ามันแต่ เส้นหนึ่งหมดละ <laughs> อืม กรุบ อืม
อืม
มื้อนี้ไปหยาดเครื่องในเขาเจ้าบ่ได้ เจ้าขายเบิดก่อน
ได้แต่เนื้อเนาะ
อืมอืม เจ้าก็แซ่บ อืม แจ่วแบบขมลำไหมพี่น้อง
อืม
อืม อืม อืมโอเค บรรยากาศดี แบบล้างปากพี่ค่ะ ล้างบ้าน อืม ว่าสิเอาตอนนี้ก็ย่านแบบ ระวังมือด้วยจ้ะท่าน เอาเอาเอาเงี้ยเงี้ยเงี้ย ห้องติดปีนลงนี่ <laughs> ลงลงลง อืม
แซ่บเลย
อืม
มันหนามันหนาไป
อืม
มันบาง
หนาวไหมไหม
หนาอยู่ อื
อืม
ม
เดี๋ยวนะคะมันจะติดคอ
อืม
นะคะ อืม อุ้ยมีดกับเขาคักเด้ เงือคักพี่น้อง อันงวดนี้สินำมันเลขอันรถเจ้าของอยู่เด้อพี่น้องเด้อหาหกหนึ่งเด้อ มันพังอีกแล้วค่ะพี่น้อง รถไม่ของเขาแล้วล่ะ <laughs> พังอีกแล้ว หืม
อืม
หืม หืม เอา หลุดมือ เบิ่ง มะระขี้นกเนี่ยหายากอ่ะ
อืม
อืม
หมกลิ้นปลาหาอย่าง
อันนี้มันเป็นเหมือน มันเป็นแบบมะระบ้านนะพี่น้อง
เนื้อ
มะระนี่แห้งหา เอ้ยบ่แห้งกับบรินฟ้าแห้งหาอะไรเลย
อืม
อืมหัวพริก
อากาศดีเนาะ
อืม อากาศดีลงไม่ไหว
ไปไปถ่ายอยู่ ช่วงมาทาน <laughs> ไม่ถนนนะ
ไปหอด กวนเกี่ยวงอนพี่น้อง แบบ เขาเจ้าแก่ขี้ดินนะกำลังเตรียมของปุ้งเล่งปุ้งเล่งไปเรียบร้อยเด้พี่น้อง ว่าสิไปถ่ายอันเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ริมแบบริมคลองริมน้ำแบบชลประทานนะ ไปหอดรถทิพล้อเต็มอยู่ <laughs> กลับลำไม่ประคัน บรรยากาศหลังบ้านเราดีสุดแล้ว
ได้มันผมโยนใส่อันนี้นะให้มันเกิด เกิดมันเกิด
ไม่เกิด
มะเขือก็อร่อย
อืม
หวานหวาน
อ่ะ
ตัดแล้ว
อืม
เนื้อ อืม
ใช่เนี่ย อืม ว้าว ล่มทั้งล่มทั้งอันดอกบกม่วงที่พัดเข่าตายเลย <laughs> รู้ใจต้นบกม่วงไหม เอาไหม
อืม
อืม เอาติดมั้ง
อืม
อืม
อืม มะระ ลูกน้อย พอดีกิน
มีดเข่าครับ เอาชิ้นพอดี เดี๋ยวชิ้นใหญ่ไปมันจะติดฟัน อืม เนื้อนี่กินอะไรก็แซ่บเนาะ อืม
ขาดตับหวาน
ตับหวาน หยาดบ่ได้ ข้างในเบิดเด้อพี่เพิ่นว่า เอาสอนมาสดใจนะ อืม อืม
เสียงรถ
อืม
บ้านติดถนนใหญ่
อืม ไม่เหม็นบอกว่า เอ้ยอะไร ผักบัว มันหอม
ขอน้ำเปล่าหน่อยน้ำเย็นไหม
อืม ลงไงพี่น้องเอาจ้อยไหม มาละ พี่น้องหน่อย อืม อืม
เริ่มอิ่มแล้ว
อืม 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 ดอกม่วงกับไหลลงปะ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  พริกดอกนี่แบบแหกคอเลยพี่น้อง อืม ต้นหอมอ่ะ อืม อืม
อืม
อืม ลม
มะเขือนี่แซ่บๆครับ
คือหมวก บรรยากาศดีลมว่อยๆแม่หลังบ้านกันเลย อืม
อืม อืม
หืม เด็ดบอกพี่ค่ะลูกพี่ตามปลูกอีกแล้วนี่ปลอดสารพิษเลย อืม อืม หวานเจ๋ย
เอากินเยอะๆให้หวาน
ๆจริงๆพริกปลอดสารพิษบ่ได้ใส่ฮอดยาสีดบ่ได้ใส่หยังใส่แต่ขี้ไก่หดน้ำซุมื้ออืม หวาน
อิ่มละ
อืม อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องเบิดอันก้อนนี้นี่ไปถ้าออมค่ะมื้อนี้ตามกับบีค่ะ ขอตัวลาไปก่อนเด้อถ้ามักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ตามด้วยนะจ้าเด้อขอบคุณทุกท่านรับชมรับฟังจ้า สวัสดีค่ะ